สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอยฮานอยเราจะมีสี่รอบถึงห้ารอบทุกวันเนาะค่ะเนาะไม่มีวันหยุดราชการวันนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อค่ะปะไป holiday ที่ฮานอยนำกันเนาะค่ะเนาะวันนี้ไปที่ฮานอยมีใครได้ไปได้ตามไหมเนาะเมื่อวานแตกกันไปทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะ ไปถึงฮานอยถึงจุดหมายปลายทางกันสู่คู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดัง ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้าและหลุดเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนกันที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงปะเราไปดูตัวเลขแนวทาง
ค่ะนี่ก็จะเป็นของเลขลับนางฟ้านะคะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง เลขลับนางฟ้าเมื่อวานฮานอยของเขาไปสามรอบเนาะ ไปรอบเฉพาะจิตแล้วก็ต่อด้วยรอบสามัคคี แล้วก็ต่อด้วยรอบ วี ไอ พี ปิดท้ายด้วย วี ไอ พี ทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฮานอยไปได้ทุกรอบ อัน เอฟ ซี บอกว่าบ่มีดอกเฉพาะจิตสามัคคี มีแต่อันพิเศษแล้วก็ปกติแล้วก็ วี ไอ พี ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ มีค่ะมีอยู่มีอยู่แล้วแต่ผู้สิหาได้เนาะค่ะเนาะ มีอยู่ค่ะแล้วแต่คนที่หาได้เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ออกมาให้อยู่ค่ะ <laughs> เพราะว่าฮานอยเพิ่นก็ออกมาค่ะ อันเข้าไปเบิ่งก็สิรู้ว่ามีมีรอบเฉพาะจิต รอบกาชาดรอบสามัคคี เพิ่นก็มีออกมาให้ค่ะเพิ่นมีออกมาให้ แต่หุ้นยังมีเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หุ้นมีหมดเด้อหุ้นก็ได้เนาะ จะไปกันไหวไหมแค่นั้นแหละเนาะ หุ้นก็มีกันทุกมื้อค่ะเอาแล้วแต่ผู้สิหาได้ผู้สิหมานเนาะเอาซาวมันซาว ตึกแหหาปลาผู้หาหมานก็หมานผู้หาบ่หมานก็บ่หมานคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้องอ่ะวันนี้เราไปติดตามชมว่าเลขลับนางฟ้าจะให้ตัวไหนถ้าใครเป็นแฟนคลับ เลขลับนางฟ้าเนาะ อย่าลืมรอรัฐบาลไทยเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวมาดามจะลงรัฐบาลไทยให้เนาะ ของเลขมีที่มา ของมาดามกับของเลขล็อกจิกลงไปแล้วที่เข้าไปเต็มๆเนาะสองงวดติดของเลขล็อกจิกรัฐบาลไทยล่างคือล่าง เข้าไปแล้วแล้วก็ของมาดาม เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ แปดสามสามแปดงวดที่ผ่านมาเนาะเข้าไปเบิ่งได้เด้อพ่อแม่พี่น้องจะรีบลงรัฐบาลไทยให้เพราะว่ารัฐบาลไทยใกล้เข้ามาทุกวันแล้วเนาะ อ่ะมื้อนี้ไปฮานอยก่อนเนาะค่ะก่อนจะไปลาวพรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะ ฮานอยของเลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยถึงหกนอยแล้วแต่จะไปนอยไหนแล้วแต่จะเลือกได้เนาะ เอาจองตัวพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอ เอฟ ซี บอกว่ามาดามมาสั่น อันย่างไว้จักสองนาทีเนี่ยตอนว่าแคปหน้าจอว่าสั่นเพิ่นว่า <laughs> แคปบ่ทันพอนะ อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าตอนเว้าแยบๆอยู่นี่แคปเอาพ่อแม่พี่น้องแคปเอาแคปเอาแต่ว่าอย่าเฝ้าหนีจากกันเนาะถ้าแคปเอาสู้ขู่สู้คนเนี่ยเนาะ เลขลับนางฟ้าให้มารูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยสองกับสี่สองตัวหกหาง สองแปดสองเก้าสองศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสี่หางก็จะมีสองสี่แปดสองสี่เก้าสองสี่ศูนย์สองสองสี่นะคะอ่ะสำหรับผู้แคปบ่เป็นสีอ่านซาๆให้อยู่ดอกพ่อแม่พี่น้อง สองตัวเน้นสี่หางก็จะมีสองแปดสองเก้า สี่แปดสี่ศูนย์สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ สองสี่แปดเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอบอสั่นก็เขียนวงกลมไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของเซียนหนุ่มนะคะของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มก็ได้ไปสองรอบรอบเฉพาะจิตแล้วก็ต่อด้วยรอบวีเออรอบพิเศษเนาะค่ะเนาะ อ่ะถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้ เข้าตัวเน้นตัวจอเด้อค่ะหมู่บ้านของเพิ่นเนาะ วันนี้เซียนหนุ่มให้มารูดสี่นอยถึงห้านอยแปดกับศูนย์สองตัวหกหาง แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสี่หางก็จะมีแปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์สองแปดศูนย์สามแปดแปดศูนย์นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวสี่หาง แปดสองแปดสามศูนย์หนึ่งแล้วก็แปดแปดนะคะสามตัวเน้นหางเดียวแปดศูนย์หนึ่งเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องว่า กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชคเด้อค่ะเด้อแมวน้อยนำโชคก็ไปสองรอบเมื่อวานเนาะ ไปรอบเฉพาะจิต สองสี่ตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็ต่อด้วยรอบปกติ สองสี่อีกพ่อแม่พี่น้อง สองสี่ไปสองรอบนะคะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะวันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับเลข แมวน้อยนำโชค แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยหนึ่งกับเจ็ดสองตัวหกหาง หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเก้า เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดสอง สามตัวสองหางก็จะมี เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดแปด สองตัวเน้นสี่หางหนึ่งสามหนึ่งห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดนะคะสามตัวเน้นหางเดียว เก้าหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามแมวน้อยนำโชคเนาะค่ะเนาะ และไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณแมวน้อยนำโชคเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะต่อไปเป็นของล็อกกิ๊กนะคะล็อกกิ๊กก็ได้ไปสองรอบ ไปรอบสามัคคีศูนย์ศูนย์แล้วก็ปิดท้ายด้วยรอบ วี ไอ พี ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขล็อกกิ๊กวันนี้ตามต่อ ล็อกกิ๊กให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอย สองกับศูนย์ สองตัวหกหาง สองสาม สองสี่ สองห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เบิ้ลก็จะเป็นสองสอง ศูนย์ศูนย์ สามตัวสี่หางก็จะมี สองศูนย์สาม สองศูนย์สี่ สองศูนย์ห้า สองสองศูนย์เด้อค่ะเด้อ ตัวเน้นตัวจอสองตัวสี่หาง สองสาม สองสี่ ศูนย์สาม ศูนย์ห้าเด้อค่ะสามตัวเน้นสองหาง ศูนย์ สองสามศูนย์ สองสามสี่เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กวันนี้เนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาอย่าลืมว่าเลขมีที่มาขึ้นก็เดินดีเด้อค่ะรัฐบาลไทยเดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะลงลาวพัฒนาให้ด้วยวันนี้ เพราะว่า เอฟ ซี เรียกร้องเข้ามาเยอะมาก หลักร้อยเขายังแม่นอยู่ เลขมีที่มาเมื่อวานได้ไปรอบเฉพาะจิตเนาะฮานอยวันนี้ไปใหม่วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะใครเป็นแฟนคลับของเลขมีที่มาเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง เลขมีที่มาให้มารูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งเอา รูดลาวพัฒนาสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่ง แล้วก็ทุ่มครึ่งวันนี้เนาะค่ะเนาะ สามกับห้าสองตัวหกหาง สามห้าสามหกสามเจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปด เบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสี่หางก็จะมี ห้าสามหกห้าสามเจ็ดห้าสามแปด สามสามห้าเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวจ่อสองตัว สี่หาง สามห้า สามเจ็ด ห้าหกห้าแปด สามตัวเน้นหางเดียวสามห้าหกเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของไทยเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของชอเชษชัยก็ได้ไปกาชาดหนึ่งรอบเนาะค่ะเนาะ ไปที่ห้าเจ็ดตรงๆตัวเน้นตัวเจาะวันนี้ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยหกกับเจ็ดสองตัวหกหาง หกห้าหกเจ็ด หกสี่ เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสาม เบิ้ลก็จะเป็นหกหกเจ็ดเจ็ดสามตัวสี่หางก็จะมีหกห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดสี่หกเจ็ดสาม หกหกเจ็ดเด้อค่ะตัวเน้นตัวจ่อสองตัวสี่หาง หกเจ็ด หกสี่ เจ็ดห้าเจ็ดสี่สามตัวเน้นหางเดียว หกเจ็ดห้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณของซองสุวรรณก็ได้ไปรอบ วี ไอ พี หกศูนย์ ตรงๆแบบไม่ต้องกลับเข้าตัวเน้นตัวเจาะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับซองสุวรรณวันนี้ตามต่อเนาะค่ะเนาะ ไปมั่นคืออย่างเด้อพ่อแม่พี่น้องห้าน้อยเนาะสี่ห้ารอบ ไปก็สิบ่ทันพุ่นแล้วเนาะฟ้าวเด้ รถจะออกเครื่องจะเดินเนาะ เพราะว่าสามสิบนาทีครั้งหนึ่งหรือหนึ่งชั่วโมงบ่บ่ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะสามสิบนาทีครั้งละพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ่ะเตรียมตัวให้ท่าน รถเมล์จะออกแล้วถ้าใครจะไปกับซองสุวรรณซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วยหนึ่งกับสามสองตัวหกหางหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสี่หางก็จะมี หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งสามนะคะตัวเน้นตัวจอสองตัวสี่หางหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าสามเจ็ดสามเก้าสองตัวเน้นสามสองหางโอ้สามตัวเน้นสองหาง หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเก้าเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของสองสุวรรณเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารานั่งเอกพ่อแม่พี่น้อง เป็นของดารานั่งเอกได้ไปรอบพิเศษเนาะห้าสามสามห้าเข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าตัวกลับ แต่ก็ถือว่าผ่านเนาะวันนี้ถ้าใครจะตามของมาดามเบ้าแล้วกากราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักเด้อค่ะ คนดีมีน้ำใจเนาะ เอ้ยแค่นี้กะกราบขอบบุญขอบคุณแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่คนดีมีน้ำใจกับมาดามกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อกันได้เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกงวดทุกงวดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัยเนาะ ขอให้ได้เป็นเศรษฐีมั่งมีสีสุขเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับคนดีมีน้ำใจเนาะค่ะ อ่ะของมาดามให้วันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยหกกับแปดสองตัวหกหาง หกเจ็ดหกเก้าหกศูนย์ แปดเจ็ดแปดเก้าแปดศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสี่หางก็จะมีหกแปดเจ็ดหกแปดเก้าหกแปดศูนย์หกหกแปดเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวจ่อสองตัวสี่หาง หกเจ็ด หกเก้า แปดเจ็ด แปดศูนย์ สามตัวเน้นหางเดียว หก แปดเจ็ดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน เหมือนกันเนาะค่ะที่เข้ามา ติดตามชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ของน้องสำลีเมื่อวานลงให้ไม่ทันเนาะ วันนี้มาแล้วค่ะวันนี้มาแล้วใครเป็นแฟนคลับน้องสำลี น้องสำลีให้มาวันนี้รูด สี่หน่อยถึงห้าหน่อยหกกับสามสองตัวแปดหาง หกสามหกสองหกห้า หกเจ็ด ห้าสามห้าหนึ่ง สามสองสามแปดเด้อค่ะเด้อตัวนี้ ตัวเน้นตัวจ่อสามสองตัวห้าหาง หกสามหกสองหกห้า หกเจ็ด ห้าสามเด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของน้อง สำลีเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณน้องสำลีนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้ว มาดามกสิบอกแต่ว่าแล้วไปต่อพ่อแม่พี่น้องอ้าวคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ